ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง Charcoalroiet คนเอาถ่านนะครับ กะคลิปนี้ก็สิต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เฮาเอาปัญหานะครับผมมาพูดคุยแล้วก็สาเหตุเกิดจากหยังนะครับมื้อนี้เฮาจะมาวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขปัญหาที่ผมบอกไปนะครับปัญหาที่ผมว่านี่ก็คือปัญหาถ่านอัดบ่ออกนะครับสาเหตุหลักๆที่ผมบอกไปก็จะมีการ ผสมบ่ได้นะครับผมแล้วก็เกลียวสึกแล้วก็ปัญหาที่2ที่3เนี่ยก็คือปัญหา เพลาถอยหลังนะครับผมมันดันถอยหลังนะครับมื้อนี้ก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็พา แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับผม สำหรับปัญหาแรกนะครับ เฮาก็จะมาเบิ่งว่าการผสมของเฮาเนี่ยมันได้หรือบ่ได้เริ่มแรกนะครับผมพอเฮาผสม ทุกอย่างอัตราส่วนคือทุกอย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับคนที่ ซื้อเครื่องนำผมไปนะครับก็คือ10:1นะครับส่วนน้ำเนี่ยก็คือมันบ่สามารถที่จะบอกได้ เป๊ะๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการที่เฮาสัมผัสนะครับว่า เฮาเอามือจับเบิ่งเนี่ยว่ามันชื้นส่ำใด นะครับผม พอเฮาผสมทีละหน่อยนะครับผสมทีละหน่อยถ้าก่อนอาจจะ10โลนะคือจั่งผมว่านะครับมันก็สิง่ายขึ้นนะครับพอผสมได้แล้วปุ๊บเฮาก็ลองกำเบิ่งประมาณนี้ล่ะเฮาก็ไปลองอัดเบิ่งค่อยๆโห้ยลงนะครับโห้ยลง แล้วก็พอมันถ่านมันไหลออกมาเนี่ย คือถ้ามันบ่หลายจนเกินไปเนี่ยแม่นแห้งมันก็ยังออกคือเก่านะครับเวลาอัดแต่เพียงแค่ว่าถ้าเฮาใส่หลายๆลงไปนะมันจะติดนะครับเพราะว่ามันแห้งนะครับมันบ่มีน้ำเข้าไปหล่อลื่นนะครับผม ในส่วนนี้นะครับพอถ่านอัดออกมาเฮาก็อาจจะเอาหักออกมาเบิ่งนะครับแล้วก็วิธีง่ายๆคือเฮาจะพิสูจน์ก็คือการกำ พอกำแล้วนะครับว่ามันแห้งบ่แห้งเนี่ยเฮาจะรู้นะครับมันจะเป็นพุยๆนะครับมันจะบ่มีความชื้น2เฮาสังเกตได้นะครับเวลามันอัดออกมาเนี่ย ถ้ามันมีความชื้นหรือว่ามีนี่แน่นิดหน่อยน่ะ มันจะมีความชื้นเกาะอยู่นำผิวถ่านนะครับมันจะเป็นแบบว่ามีความชื้นแน่นิดหน่อยแต่ถ้า มันแห้งนะครับอัดออกมาเนี่ยคือผิวนี่แห้งเลยนะครับแล้วก็สิอาจจะมีราวแน่นิดหน่อยนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับเฮาก็สิวิเคราะห์ได้ง่ายๆนะครับว่ามันแห้งหรือบ่แห้งนะครับแต่ถ้ามันชื้นเกินไปนะครับเวลาอัดออกมามันก็ย้วยเลยครับ ข้อตกเจเชเลยนะครับเวลาอัดออกมานะครับผมก็สิประมาณนี้นะครับ ส่วนสาเหตุต่อมานะครับก็คือสาเหตุของเกลียวสึกนะครับผมเกลียวมันสึกนะครับถ้าเกลียวสึกคักๆนะครับผมก็แสดงว่าเกลียวบวชมาโดนแสดงว่าเกลียวบวชมาโดน <laughs> เฮาจะวิเคราะห์ได้จั่งใดว่าเกลียวมันสึกถ้าเฮาอัดไปแล้วส่วนผสมเฮามันยังคือเก่าทุกอย่างน้ำคือเก่าแป้งคือเก่าวิธีจะสังเกตวิเคราะห์นะครับก็ประมาณว่าเวลาเฮาอัดออกมาเนี่ยถ่านมันจะอัดออกอยู่แต่ว่าบ่ต่อเนื่อง เฮาจะมีความรู้สึกว่ามันผิดปกติอะครับมันสิบ่ไหล สมูทคือเก่านะครับ หรือว่ามันจะอัดออกแน่บ่ออกแน่นะครับ อันนั้นก็ให้เฮาสังเกตเบิ่งหรือว่าถอดกระบอกมาเบิ่งนะครับ ว่าเกลียวมันสึกไปนะครับ เพื่อที่จะให้เฮาแน่ใจว่ามันสึก ถ้ามันสึกแล้วนะครับก็พยายามนะครับ เชื่อม พยายามเชื่อมนะครับ ให้มันหนาส่ำเก่านะครับ พยายามเชื่อมให้มันหนาคือเก่านะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เกลียว ถ้าเชื่อมบ่ได้ องศาของสันเกลียวที่มันเอียงไปเนี่ย ถ้าบ่ได้นะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ถ่านเฮานี่อัดบ่ออกนะครับ หรือว่าสังเกตเนี่ย ถ้าเฮาเชื่อมเกลียวแรกนี่สูงกว่าเกลียวที่สองนี่ มันก็จะบ่ออกนะครับ มันจะมาห่ออยู่นี่ ห่ออยู่เกลียวแรกนี่ เกลียวก่อนจะออกไปนี่นะครับ อันนี้เป็นเกลียวแรกแล้วกันนะครับผม มันจะมาห่ออยู่นี่ เกลียวแรกนะ นะครับผม มันจะบ่ออกนะครับ ถ้าสันเกลียวมันสูงนะครับ ก็ให้ทุกท่านลองไปสังเกตเบิ่งเวลาเชื่อมคอกนะครับ สันเกลียวมันสูงกว่าเกลียวที่สองเนี่ยบ่นะครับ ข้อต่อมานะครับ ก็คือข้างหลังนะครับ พยายามเคลื่อนหยังล่ะ ให้มันสโลปไปทางหน้านะครับ ข้างหน้านี่สันเกลียวนี่ พยายามอย่าให้มันงุ่มนะครับ อย่าให้มันงุ่มมาทางหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างเกลียวที่อัดบ่ออกให้เบิ่งนำนะครับ เนี่ย หรือว่าให้มันเรียบนะครับ ประมาณนี้เบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งเกลียวนะครับ เนี่ยครับ พยายามอย่าให้มันงุ่มไปจั่งซี้นะครับ ของเก่ามันประมาณนี้นะครับ อย่าให้มันงุ่มไปจั่งซี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการแก้เกลียวนะครับ เบื้องต้นนะครับผม ต่อมานะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเกลียวเฮาเนี่ยมันดันถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด มันดันจั่งใดนะครับ สมมุติว่าเกลียวมันอยู่จั่งซี้นะครับ ก่อนบ่ทันได้เปิดเครื่อง พอเฮาเปิดเครื่องปุ๊บ เกลียวถอยหลังมาจั่งซี้นะ พอมันถอยมาระยะมันเพี้ยนนะครับ ระยะมันผิดจากปกติที่มันเคยเป็น มันก็เฮ็ดให้อัดบ่ออกนะครับผม อันนี้เฮาลองไปสังเกตเบิ่งเวลาเฮาเปิดน่ะ มันถอยหลังมาบ่ ถ้ามันถอยหลังอ่ะ สันนิษฐานได้เลยว่าลูกปืนน่ะแตกนะครับ หรือว่าถ้าบ่แตกน่ะ ก็พยายามยึดตุ๊กตากับฐานให้มันแน่นนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้มันถอยหลังนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้บ่ให้มันถอยหลังนะครับ สังเกตเบิ่งว่าถ้ากรณีนี้ตุ๊กตาที่ใส่นี่สิประมาณตัวหนึ่งหรือสองตัวนะครับ มันจะเฮ็ดให้แกนเพลานี่ถอยหลัง สังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าในกรณีนี้ถ้าผสมได้เกลียวยังใหม่อยู่ เพิ่งเชื่อมคอกเนี่ย แล้วอัดบ่ออกเนี่ย พยายามสังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าเกลียวมันถอยหลัง ดันถอยหลังเนี่ย แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนตุ๊กตา ถ้าเปลี่ยนแล้วยังเป็นคือเก่า พยายามนะครับ เสริมตุ๊กตาเข้าไปอีกตัวหนึ่ง สมมุติว่ามีสอง เสริมเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ใส่กลางเป็นสามเลยนะครับ ล็อกให้มันอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับ ล็อกให้มันอยู่ อย่าให้มันขยับเขยื้อน อย่าให้มันถอยหลังนะครับ ถ้ามันถอยหลัง ระยะมันจะเพี้ยนนะครับ เกลียวมันลำเลียงไปในระยะที่มันจะอัดออก แต่ว่าพอเกลียวมันถอยหลังเนี่ย มันสุดคล้ายๆว่าเกลียวมันเบิดนะครับ มันจะบ่มีแฮงส่ง มันจะบ่มีแฮงดัน ให้ถ่านดันออกนะครับ กะประมาณนี้ สรุปวิเคราะห์ แล้วก็วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับผม การอัดถ่านบ่ออก สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากแชร์ เพื่อที่ให้คนที่เฮ็ดถ่านอัดแท่งเนี่ยได้เห็นนะครับผม หรือว่าผู้ใดมีปัญหาอิหยังนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็สามารถเม้นเข้ามาบอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปวิธีแก้ให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดี สุผู้สุคน สวัสดีครับ